โอเคครับ คลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox นะครับ กับ map ที่มีชื่อว่า The Maze นะครับ ซึ่งก็คือ map เขาวงกตนะครับ ตอนนี้เหมือนเราจะอยู่ที่รถตู้นะครับ แบบแบบเพิ่งมารถตู้เนี่ยเฮ้ยกดปุ่มวิ่งได้ด้วยวะเฮ้ยโคตรจ้าบโคตรจ้าบผมว่าต้องหนีอะไรแน่เลย ปุ่มไปเดี๋ยวผมย่อ ขึ้นรถได้ปะอึ๊บอ่ะโอเคครับ เอ้ย มีไฟฉายด้วย When using this flashlight your battery will drain แบตเตอรี่หมดเลยด้วยมีกล้องด้วย กล้องเอาไปทำอะไรเนี่ย ถ่ายรูปเหรอ ถ่ายไง <laughs> แชะอ๋อมีแบตเตอรี่ด้วยครับ ถ้าเป็นไฟฉายนะครับ ขับหนีเลยได้ปะเนี่ย <laughs> อันนี้แบบให้ทำอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ รู้แค่ว่าให้เข้า เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ผม ผมเข้าใจแล้วไม่ให้ทำอะไร ผมใจแล้ว เป็นถ้ำเหรอทุกคน มีคนด้วย เปิดไม่ติดเหรอ อันนี้ไง โอเค มีคนด้วยนะครับ ขวาร้ายซ้ายดี ไป เรา go go ไม่แน่ใจแบบไม่ทำอะไรมีกี่คน มี มีเยอะอยู่นะในแมปนะ แต่ก็ไม่แน่ใจให้ทำอะไรเอ้ย กดปุ่มวิ่งไปแล้วมัน ตายบ่อืม อืม กูเกิด กู กู กูอยู่เขาวงกตของแท้เลย สมชื่อแมปวิ่งอย่างเดียวตอนนี้ ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลยผมวิ่งอย่างเดียวแล้วเนี่ย วิเฮีย ไอ้เหี้ยเปิดไฟฉายดิ ไอ้เหี้ยติดดิ โอ้ยโห วิ่ผมว่าไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจออะไรหาทางมุดไปเรื่อยๆ อุ้ย อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ทำไมไฟส่องไม่ถึงแล้วอ่ะ ไอ้ ไอ้โห ไปเปล่าเพื่อน ทำไมไฟมันส่องไม่ถึงแล้วอ่ะ แล้วไฟกูเป็นไรเนี่ย เฮ้ย มีโครงกระดูกด้วย โอ้ แชร์เก็บไว้เป็นหลักฐาน เดี๋ยวเก็บ เก็บโครงกระดูกเป็นหลักฐาน แชร์ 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 หยอกเล่นเด้อ แชร์ แชร์ เอ้ย แต่โครงกระดูกด้วย วันนี้เราก็จะลากโครงกระดูกไปด้วยนะครับ ไปพี่ชายกัน ไปเอาโครงกระดูกไป เออ กินเกียนหน่อยแล้วกัน เอาโครงกระดูกไปด้วยนะครับ ลากโครงกระดูกไป ลากโครงกระดูกไป แบตเตอรี่ก็ลดลงไปขีดหนึ่งแล้วว่ะ ลากไป มา กูมากับโครงกระดูก เอาดิ มาดิ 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 เฮ้ยเพื่อนไปกันแล้วว่ะ กูต้องไปด้วยละ ต้องไปด้วยละ ต้องไปด้วยละ ไปโครงกระดูกไว้ตรงนั้นแหละ เพื่อนทางออกอยู่ไหนเนี่ย นี่มันเขาวงกตที่แท้ทรู ผมว่าแบตหมดตายก่อน เอ้า วิ่งไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้ ข้างล่างมันก็เป็นถ้ำหินกากๆ อย่าบอกนะไม่มีทางขึ้นให้แบบยอมตายสถานเดียว อ่ะวิ่ง เฮีย เฮียเฮียเฮียคือเราทำอะไรให้เราให้เราหาตัวผีอะ แบบหาตัวผีแล้วก็ยอมให้ผีกินเหรอหรือยังไง ผมผมเองก็ไม่เก็ตนะ <laughs> ไอ้นี่ก็ตาย โห หรือว่าเราต้องทำอะไรเนี่ยผมผมไม่เข้าใจเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่เลย ต้องถามผู้เชี่ยวชาญ โอเคไป go go ไปฮะลงไปข้างล่างฮะ ไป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  โว้ สตันชั่วครู่นะครับ โอเคมาละน่าจะมีทางออกนะเอาจริงๆมันควรจะมีทางเชื่อมอ่ะเออ โอเคเพื่อนเรายืนเอ่อนะครับ ไปต่อไปต่อเออไม่ไม่ไม่ใช่ตรงนี้ มีทางไหนอะทางออกโอ้ผมผมงงไปหมดแล้วเนี่ย ไม่ใช่ ไม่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 เลย ไม่เลยไม่เลย หรือว่าเราต้องยอมตายวะยอมตายในถ้ำอะ ทางนี้ มุดมุดเข้าไปมุดเข้าไป โอ้ยใหญ่แมงมุมแมงมุมยักษ์จะออกมาคำรามปะเนี่ย หมาบ้าใครเห่าวะโคตรหลอนเลย เฮ้ยแบตเตอรี่ เก็บแบตไม่ได้ครับแบตไปเป็นทางเลยโอ้ น่าจะให้วิ่งเล่นในนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอะ ทางออกไม่ค่อยเห็นเลย วิ่งสุดแบบว่าเต็มที่เต็มที่ทุกสไตล์ ผมมุดไปทุกที่แล้วเนี่ยมุดไปทุกช่อง เนี่ยมุดไปหมดเลยเนี่ย ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับ เรามากันทางนี้จนจะถึงสุดขอบโลกแล้ว อุ้ย ไปละจ้า ไปละจ้าไปละจ้า ก็ ไฟก็ติดติดดับดับๆผมว่าแบบนี้น่าจะผมก็ไม่รู้ว่าให้ทำอะไรนะครับ วิ่งในเขาวงกตแล้วก็มีผีไล่ตาม แล้วก็ไม่มีใครผ่านนะครับ เอาเป็นว่าผมมาพามาสัมผัสความหลอนละกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าต้องเล่นยังไงนะเออแล้ว
Ay, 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 ay.
ขับรถกลับบ้าน ไป ขับรถกลับบ้าน เผาตัวเองตายดีกว่า เออตายตายเผาตัวเองตาย ไม่ไหวไม่ไหว ก็นะครับคลิปนี้ผมไม่รู้ว่าเล่นไงละทุกคนเตรียมขับรถกลับบ้านกันแล้วนะครับ ดูดิทุกคนเตรียมกลับบ้านกันละ กลับบ้าน มาผมขับเอง โคตรเกรียนอะขึ้นมา จะพากลับ ใครไม่มาผมไปก่อนนะ ก็นะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ถือว่าแมปก็ไม่รู้ว่าเล่นไง ถ้าเล่นเป็นน่าจะหนุก แต่ว่าเขาวงกตมันน่าจะหาอะไรยากนะครับ แบบไม่รู้อะหายากว่าต้องไปทางไหนอะไรเงี้ย ก็นะครับใครที่ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ